การติดตั้งอุปกรณ์ลากุ้นเบื้องต้น ก่อนติดตั้งอุปกรณ์ลากุ้นต้องทำการถอดอุปกรณ์สำหรับลาทับออกก่อน ตั้งแต่ขาโรย ชุดผ่านด้าย ตีนผี จานฟันจักร ฟันจักร และฝาหน้าครับ ต่อไปจะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ลากุ้น โดยอุปกรณ์ลากุ้นจะมีดังต่อไปนี้ครับ ฟันจักรและจานฟันจักร ฐานยึดฝาครอบ ตีนผี ฝาครอบ ตัวกั้นป้องกันเศษผ้า และขาซองกุ้นครับ อันดับแรกให้ทำการติดตั้งฟันจักร จานฟันจักร และตีนผี โดยการติดตั้งฟันจักรแบบละเอียดนั้น จะมีอยู่ในคู่มือที่ให้มาพร้อมกับจักรครับ ต่อมาให้ทำการติดตั้งตัวกั้นป้องกันเศษผ้า ฐานยึดฝาครอบ และฝาครอบ โดยตัวกั้นป้องกันเศษผ้าและฝาครอบนั้นทำมาจากสแตนเลสจะช่วยให้ส่งชิ้นงานได้ลื่นขึ้นโดยไม่ติดขัดครับ สุดท้ายติดตั้งขาซองกุ้นครับ